บทที่ 60 เข้าไปอยู่ที่บ้านในสวนดอกไม้หลงเจียงในที่สุดทั้งสี่คนในครอบครัวก็ได้มีห้องนอนเป็นของตัวเองสักที ตอนกลางวันน้องสาวสามารถอ่านหนังสือในห้องหนังสือได้ ไม่ว่าจะอาบน้ำตอนกลางคืนหรือล้างหน้าแปรงฟันในตอนเช้า ก็ไม่ต้องต่อคิวเข้าห้องน้ำอีกต่อไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือร่างกายของหลินเยียนกำลังฟื้นตัวอยู่ นั่นก็ช่วยปัดเป่าความมืดมนในใจของทุกคนในครอบครัวไปแล้ว ในใจปราศจากความทุกข์ตรมถึงจะเพลิดเพลินกับความสุขได้อย่างแท้จริง แต่ว่าวันหยุดตรุษจีนก็แสนสั้นอยู่บ้านหลังใหม่ได้ไม่กี่วันหลินเซียนก็ต้องกลับบริษัทไปทำงานแล้ว หลินเยียนก็เช่นกัน ถึงแม้ปิดเทอมฤดูหนาวของเขาจะยังไม่จบลง แต่วันหยุดที่เขาลาไว้กับเหล่าโจนั้นครบกำหนดแล้วต้องกลับไปทำงานที่บริษัทดังเดิม ฉะนั้นเขาก็เหมือนกับพี่สาวมุ่งหน้ากลับไปยังเมืองซูพร้อมกับคำบอกลาและกำชับต่างๆนานาของคนในครอบครัว ตัวอย่างเช่นอย่าลืมกินยาให้ตรงเวลา ในตอนนั้นแต่ละบริษัทซึ่งวันหยุดได้สิ้นสุดลงก็ล้วนกลับมาทำการดังเดิม ที่สตาร์ไลท์เหล่าพนักงานซึ่งกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญในช่วงตรุษจีน จนน้ำหนักขึ้นอีกเฉลี่ยคนละหลายกิโลก็กลับมาทำงานแล้ว ตรุษจีนเป็นไงบ้าง เมื่อตรุษจีนผ่านพ้นไปเหล่าโจซึ่งอุดมสมบูรณ์ขึ้นมานิดหน่อยก็แบกพุงป่องๆเอ่ยถามหลินเยียนซึ่งเพิ่งกลับมาทำงานท่าทางอารมณ์ดีน่าดู ดีมากเลยครับ หลินเยียนให้คำตอบแบบเดิม เหล่าโจพยักหน้ามองหลินเยียนด้วยความพึงพอใจเป็นที่สุด ผลงานของเพลงลูกโป่งไม่เลวเลยจริงๆตอนนี้ยึดอันดับ 5 ในรายการอย่างมั่นคงแล้ว นายทำได้ดีมาก ครับ หลินเยียนยังคงเยือกเย็น เหล่าโจยิ้มแย้มไม่ได้ถือสาแต่อย่างใดเห็นได้ชัดว่าเคยชินกับนิสัยของหลินเยียนแล้ว เอาล่ะนายไปทำงานเถอะ หลินเยียนเดินออกมาจากห้องทำงาน มาถึงแผนกประพันธ์เพลงบรรดาเพื่อนร่วมงานต่างแสดงความยินดีกับหลินเยียน เพลงลูกโป่งทะยานขึ้นครองอันดับที่ 5 ในกลุ่มแห่งความตายอย่างเดือนกุมภาพันธ์ ผลงานนี้เรียกได้ว่างดงามมากเลยทีเดียว อูหยงพูดอย่างขุ่นเคือง คงเจินหนึ่งในมือทองชั้น 18 ได้บทเพลงชนะเลิศในปีนี้ ว่ากันว่าได้รับคำชมในการประชุมระดับสูงวันนี้ด้วยนะ บทเพลงชนะเลิศ หลินเยียนเพิ่งจะรู้เรื่องนี้มีหน้าละวันนี้เหล่าโจดูอารมณ์ดีมาก ที่แท้บริษัทก็มีคนได้อันดับที่ 1 กลุ่มแห่งความตายของปีนี้ สำหรับสตาร์ไลท์แล้วนี่เป็นข่าวดีที่ชวนตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขาถึงขั้นที่ต้องไปฟังเพลงชนะเลิศของเดือนนี้ด้วยความสงสัยใคร่รู้ เมื่อฟังจบก็ได้ข้อสรุปอย่างแน่ชัดว่า ชนะเลิศสมชื่อ สำหรับปรากฏการณ์ที่บนบลูสตาร์เต็มไปด้วยผู้มีพรสวรรค์ด้านดนตรี หลินเยียนไม่ได้รู้สึกแปลกประหลาดมาแต่แรกแล้วเขากลับมีความสุขที่ได้เห็นสถานการณ์เช่นนี้ ความเฟื่องฟูของตลาดนั้นเป็นเรื่องดีสำหรับหลินเยียน ตอนเย็นหลังเลิกงาน หลินเยียนกลับไปยังที่พักสิ่งแรกที่ทำคือเปิดหน้าต่างระบายอากาศ จากนั้นก็เปลี่ยนผ้าคลุมเตียงและปลอกผ้าห่มห้องที่ไม่มีคนอยู่เป็นเวลานานจำเป็นต้องเก็บกวาดสักหน่อย หลังจากเก็บกวาดห้องเสร็จ หลินเยียนก็ได้รับสายโทรศัพท์ เป็นสายจากหยางเฟิงเปิดมาประโยคแรกอีกฝ่ายก็เอ่ยแสดงความยินดี ตอนนี้ยอดขายของ Prince of Tennis ดีมากเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าบริษัทให้ความสำคัญกับอาจารย์ฉู่ขวง พวกเราตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนสัญญาฉบับใหม่ให้กับอาจารย์ชูขวงตอนนี้ส่งสัญญาฉบับใหม่ให้แล้วครับคุณลองอ่านดู ตรงกับที่พี่พูดไว้เลย คลังหนังสือ Silver Blue เตรียมจะเปลี่ยนสัญญาให้ตนอีกฉบับจริงด้วย หลังจากหลินเยียนวางสายก็กดดูสัญญาฉบับใหม่ ภาษีลิขสิทธิ์ของสัญญาฉบับใหม่เพิ่มจาก5%ในสัญญาฉบับเก่าเป็น7%และดูไม่นับว่ามาก แต่เมื่อพิจารณาถึงยอดขายโดยรวมของ Prince of Tennis ส่วนที่เพิ่มขึ้นนี้มหาศาลเลยทีเดียว ต่างกันอยู่หลายแสนเห็นจะได้ ส่วนด้านอื่นๆเปลี่ยนแปลงไม่มาก หลินเยียนตั้งใจตรวจสอบดูสักหน่อย เพื่อให้มั่นใจว่าอีกฝ่ายไม่ได้เติมลงไปในสัญญาว่าหนังสือเล่มต่อไปของชูขวงจำเป็นต้องเผยแพร่กับคลังหนังสือ Silver Blue ได้ครับ สำหรับราคาที่เพิ่มขึ้นนั้นหลินเยียนดีใจมาก เขาออกไปพิมพ์สัญญาฉบับใหม่ออกมาเมื่อเซ็นชื่อเสร็จก็ส่งไปให้คลังหนังสือ Silver Blue หลังจากนี้ก็รออีกฝ่ายลงนามประทับตรากลับมาก็เรียบร้อยแล้ว ผู้ประสานงานคลังหนังสือ Silver Blue ก็อยู่ที่เมืองซูฉะนั้นวันต่อมาสัญญาฉบับใหม่ที่คลังหนังสือ Silver Blue ก็มาถึง นั่นหมายความว่าสัญญาฉบับใหม่ก็มีผลอย่างเป็นทางการแล้ว หลินเยียนจึงถือโอกาสส่งเล่มที่3ของ Prince of Tennis ให้หยางเฟิงด้วย นิยายเรื่องนี้มีทั้งหมด5เล่ม ทันทีที่เล่ม3ออกไปก็หมายความว่านิยายเรื่องนี้ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็จบแล้ว หลินเยียนนึกถึงตรงนี้ก็รู้สึกตัดใจไม่ลงอยู่บ้างถึงอย่างไรเขาก็ไม่มีนิยายขนาดยาวเรื่องใหม่มารับช่วงต่อได้เป็นการชั่วคราว ติ๊งต่อง ระบบคิดในสิ่งที่หลินเยียนคิดกังวลในสิ่งที่หลินเยียนกังวลได้เสมอ เนื่องด้วย host ไม่มีหนี้สินและมีความสามารถหารายได้ในระดับหนึ่ง ระบบจึงเปิดร้านค้าสั่งทำขึ้นมา หลังจากนี้ถ้า host มีสิ่งที่ต้องการก็สามารถจ่ายเงินสั่งระบบทำได้ หลินเยียนชะงักไป สั่งทำ ระบบตอบ ตัวอย่างเช่น host ต้องการนิยายหรือเพลงประเภทไหนก็สามารถจ่ายเงินจำนวนหนึ่งเพื่อดำเนินการแลกเปลี่ยนกับระบบได้ แน่นอนว่า host สามารถระบุชื่อผลงานที่สั่งทำมาได้ แต่ทำแบบนั้นราคาในการแลกเปลี่ยนก็จะสูงกว่าสักหน่อย อ้อ หลินเยียนครุ่นคิดก่อนจะพูดว่า พูดง่ายๆก็หมายความว่าถ้าฉันอยากได้เพลงสไตล์ไหนระบบก็จะส่งเพลงที่ตรงกับความต้องการมาให้ แต่ต้องเก็บเงินถูกไหม ใช่แล้ว หลินเยียนเงียบงันไป ยกตัวอย่างถ้าตอนนี้ฉันอยากได้เพลงแนวร็อกจากระบบนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสั่ง แน่นอนว่าตอนนี้ฉันแค่ยกตัวอย่างนะนายจะคิดเงินยังไง ระบบตอบ 550,000 หยวน หลินเยียน เอ่ย ขูดรีดแฮะ ระบบพูด นี่เป็นการแลกเปลี่ยนตามความสมัครใจระบบจะไม่บังคับ host อีกทั้งระบบยังสามารถรับรองคุณภาพของเพลงว่าไม่มีทางใช้เพลงร็อกสุ่ม4สุ่ม5มาหลอก host แน่นอน หลินเยียนยังไม่ตอบตกลงและถามอีกคำถามหนึ่ง งั้นสั่งทำแบบเจาะจงละอย่างเช่นฉันบอกชื่อไปว่าอยากได้เพลงไหนหรือนิยายเรื่องไหนปกติแล้วนายจะคิดเงินยังไง สั่งทำแบบเจาะจง ระบบตอบ อันนี้มาตรฐานราคาจะต่างกันไปต้องดูรายละเอียดว่า host ต้องการผลงานชิ้นไหน ถ้า host อยากให้ระบบขายเพลงเลียนเสียงแมวหลักก็แน่นอนว่าจะถูกมาก แต่ถ้า host อยากให้ระบบจัดหาเพลงดังสุดคลาสสิกก็อาจจะเกินล้านหยวนหรือมากกว่านั้น หลินเยียนไม่สบอารมณ์ โหดร้าย ถึงอย่างนั้นความถี่ในการมอบภารกิจของระบบก็ต่ำมากหลินเยียนอยากมั่นใจว่าคลังไอเทมของตนนั้นเต็มและต้องสั่งทำเพลงบ้างในยามจำเป็น แน่นอนว่าไม่ใช่ตอนนี้เขาไม่คิดจะสั่งทำเพลงอะไรกับระบบง่ายๆทางที่ดีที่สุดคือหลังจากตนเองกลายเป็นนักประพันธ์เพลงระดับสูงของบริษัทและได้สัญญาส่วนแบ่งสูงกว่านี้เสียก่อน ถึงจะเห็นว่าหลินเยียนเอาแต่บ่นว่าระบบขูดรีดโหดร้ายก็เถอะ ทว่าในใจของหลินเยียนเองก็กระจ่างดีว่าผลงานสั่งทำประเภทนี้ก็ทำเงินได้จริงๆ ก็เหมือนกับการลงทุนนั่นละเพียงแต่ระยะเวลาในการทำเงินอาจถูกลากไปค่อนข้างนาน สรุปก็คือการที่ระบบเพิ่มฟังก์ชันนี้มาเป็นเรื่องดีสามารถแก้ปัญหาคลังไอเทมของหลินเยียนไม่เพียงพอ โดยเฉพาะ ยามที่ในแผนกต้องเผชิญกับออเดอร์ที่คล้ายคลึงกับเพลงปลายักษ์ ฟังก์ชันระบบสั่งทำนี้เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อออเดอร์พันนี้โดยแท้ เพียงแต่ออเดอร์ลักษณะนี้ค่อนข้างน้อย ก็เหมือนกับการสุ่มบอสในเกมนั่นละไม่ใช่แค่สุ่มได้ยาก แถมทุกครั้งที่สุ่มได้ก็จะมีคนอีกขยงหนึ่งมาแย่งอยู่ร่ำไป ชีวิตมันยากอยากเกิดเป็นแมว